สวัสดีค่ะ ดวงพรค่ะ พบกับดวงพรอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการทำงาน ทำยังไง การทำโครงสร้าง การทำศาลไม้ ศาลไม้ บ้านทรงไทยหรือว่าเรียกอีกอย่างคือ ศาลพระภูมิ ศาลตายาย หรือศาลเจ้าที่ทำมาจากไม้เก่านั่นเองค่ะ และแล้วก็มาดูช่างนะคะทำงานกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลัง เลือกวัตถุดิบหรือเป็นกระดานพื้นนั่นเองค่ะ คัดสรรกระดานพื้นไม้เนื้อแข็ง เพื่อที่จะเอามาทำเป็นตัวกระดานพื้นหรือ เป็น เครื่องไม้เครื่องมือเอามาแปรรูปมาเป็น ศาลไม้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำร้านเลยนะคะ ร้านสานฝันนะคะ อยู่ อำเภอบางแพค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นโรงงานที่ผลิตเอง เป็นโรงงานเล็กๆทำเองขายเองนะคะ ฝากทุกท่าน ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่ช่างได้เตรียมไว้นั่นคือเสาเก่าค่ะ เสาเก่าแต่เอามากึงกลมใหม่ จะเป็นไม้เต็งไทยกับไม้เจริญสุขนะคะ แล้วก็เครื่องทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระดานพื้นไม้แปรไม้เสจันทันนะคะทำทุกอย่างเหมือนบ้านของเรานั่นเองค่ะ แต่เพียงแค่เราย่อขนาดให้เล็กลงเท่านั้นค่ะ ย่อขนาดให้เล็กลงนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมการที่จะขึ้นโครงนะคะ เราก็ได้เตรียมไม้ไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้เพียบพร้อมนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็มีกระดานพื้นนะคะ หลายๆอย่างนะคะ เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะเอามาประกอบเป็นตัวบ้าน ศาลไม้บ้านทรงไทยนั่นเองค่ะ ที่นี่รับทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิศาลตายาย รับทำตามขนาดนะคะ ไม่ว่าจะขนาดไหน ถ้าไม่เกินความสามารถทางร้านรับทำหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล รับทำทุกที่นะคะ แต่ต้องมาถึงที่ร้านของเรานะคะค่ะว่าด้วยอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ฝาประกลค่ะ จะจัดสรรปันส่วนไว้นะคะ หลังหนึ่งหลังหนึ่งใช้ประมาณกี่แผ่นกี่ตัวเราก็จะกะเกณฑ์ไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของตัวศาลไม้บ้านทรงไทยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง ประดิบประดอยให้ศาลไม้ของเราได้สวยงามนะคะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าไม้ค้ำยัน แต่เราได้ดัดแปลงให้เป็นรูปลายนะคะ ให้สวยงามขึ้นมาค่ะนะคะ แต่ทีนี้ที่เราทำมาจากไม้เก่านะคะ เราทำไม้เก่าทุกตัวเลยค่ะ เป็นไม้เก่านะคะ แต่จะมีรอยตะปูนะคะ แต่เราจะอัดยาแนวนะคะ อัดยาแนวให้สวย ให้ติดเป็นเนื้อไม้เดียวกันค่ะ แต่ไม้เก่าแต่ละต้นนะคะ สีของเขาจะไม่เท่าเทียมกันนะคะ จะมีสีเข้มสีจางก็ว่าไปค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาชมศาลตายายหรือศาลเจ้าที่ที่ทำไว้เรียบร้อยเพื่อจะตั้งโชว์ให้ลูกค้ามาเลือกชมนั่นเองค่ะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สิ่งที่เราทำไว้แล้วนะคะ รูปทรงจะคล้ายๆกันนะคะ เพียงแค่จะเป็นหลังเล็กหลังใหญ่ รูปทรงก็จะคล้ายๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาส่วนมากทางร้านจะนิยมทำหลังคาสีแดงเป็นสีที่ พื้นๆนะคะ เป็นสีที่มีเอกลักษณ์นะคะ ถ้ามีลูกค้าสั่งสีนั้นๆเจาะจงทางร้านก็ทำให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นโดยรวมแล้วจะใช้เป็นสีแดงเสียมากกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังไหนนะคะ ก็มีแต่ไม้เนื้อแข็งทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังเล็ก หลังกลาง หลังใหญ่นะคะ รอ เจ้าของมาจับจองอยู่นะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดวงพรศาลพระภูมิไม้ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากร้านด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ มี อยู่ ที่2ที่นั่นเองค่ะ แต่ ที่ร้านนี้เราจะทำเองค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ เราก็จะมาดูว่าช่างเขาทำยังไงแบบไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ดวงพรได้ลงไปนะคะ แต่อันนี้วันนี้นะคะ ช่างกำลังจะขึ้นโครงศาลตายาย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ไว้โอกาสหน้ามาดูคลิปต่อไปนะคะ ตอนขึ้นโครงแล้วเป็นยังไงค่ะ รอติดตามชมนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามา ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ